ใครที่เป็นมือใหม่กำลังฝึกสร้างแพทเทิร์นโดยเฉพาะแพทเทิร์นเสื้อแล้วอาจจะไม่เข้าใจในหลายๆจุดนะคะวันนี้พี่อารีจะมาขยายความนิดนึงในส่วนของแพทเทิร์นเสื้อสำหรับมือใหม่เลยนะปัญหาที่พี่น้องมักเจอคืออะไรบ้างพี่อารีจะยกมาสองข้อในคลิปนี้นะคะก็คือในส่วนของการทำหรือการขยับขยายช่วงคอเสื้อ อ่าให้ดูก่อนนะคะในตัวแพทเทิร์นตัวนี้มันเป็นแพทเทิร์นที่เป็นการแยกหรือการคัดไหล่นะคะก็คือแยกชิ้นระหว่างตัวกลางเสื้อและก็ข้างอันนี้คือข้างที่เป็นช่วงวงแขนนะคะเนาะมันจะมีการแยกการแยกในลักษณะนี้เพื่อเป็นการทำเสื้อที่มันเข้าทรงเข้ารูปมากๆต่อมาแพทเทิร์นในกระดานนี้นะคะ ก็คือแพทเทิร์นทั่วๆไปอาจจะเป็นเสื้อยืดหรือเสื้อทรงหลวมอะไรก็ตามที่ไม่ได้มีการแยกเลยไม่ว่าจะเป็นข้างหรืออะไรก็ตามนะคะไม่มีการแยกชิ้นนะแต่ว่าเวลาเราสร้างแพทเทิร์นเราจะสร้างแค่ครึ่งเดียวของตัวเสื้อนะอันนี้คือครึ่งเดียวแต่พอกางออกมามันก็จะลักษณะนี้เต็มตัว ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะค่อยๆทำความเข้าใจ อ่าทีนี้มาดูปัญหาที่พี่น้องเจอคือกรอบคอ กรอบคอ ไม่ว่าจะเป็นแพทเทิร์นที่ไม่แยกชิ้นกับแยกชิ้นแบบนี้นะคะแพทเทิร์นไหนก็ตามให้เรามองข้ามไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อปกจีนอะไรก็ตามอ่าเราจะมาดูที่กรอบคอ พี่รีจะมาอธิบายในเส้นกรอบคอแล้วก็เส้นของเส้นอกนะสองตำแหน่งนะคะ เริ่มจากปัญหาแรกเลยพี่น้องทำอ่าอย่างของพี่รีเนาะวัดจากกึ่งกลางตรงนี้ออกมาที่ สองจุดห้า นิ้วอันนี้คือโดยทั่วๆไปพี่รีจะวัดเข้ามา สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็วัดลง สาม นิ้วนะคะวัดลงสามนิ้ว พอตีออกมามันจะเป็นกรอบ สี่เหลี่ยมอ่ามันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม เส้นนี้ที่เป็นกรอบนะคะคือเป็นเส้นมาตรฐานของคอเสื้อ นั่นหมายความว่ามันเป็นแค่ตัวมาตรฐานแต่เราสามารถขยายคอได้นะคะไม่ใช่ว่ากรอบคอเท่านี้แล้วคอเราจะทำแค่เท่านี้ไม่ใช่นะคะถ้า เวลาเราโค้งออกมาแล้วเราวัดนะคะ อันนี้คอหน้าอันนี้คอหลังเมื่อเราโค้งออกมา วัดรวมกันทั้งคอหน้าคอหลังแล้วมันน้อยกว่ารอบคอของเรา อันนี้กรณีที่เราทำพวกคอจีนที่มันแคบๆนะคะถ้ามันน้อยกว่าเราสามารถขยายได้นะคะตรงนี้คือมันแคบมาก ถ้าพี่รีใช้เส้นนี้นั่นหมายความว่าพี่รีจะตัดผ้า นะคะตัดผ้าเท่าเส้นนี้เลย จะไม่เผื่อไปอีกแล้ว นะคะแต่โดยส่วนมากเวลาเราจะทำคอปกเชิ้ตหรือปกอื่นๆนะคะพี่อารีจะวัด เข้าเข้ามาหรือการขยายออกนะคะวัดจากเส้นหลัก ที่เราวัดเข้ามาสองนิ้วครึ่งนะคะเราก็วัดออกมา อีกครึ่งนิ้ว วัดออกมาครึ่งนิ้วแบบนี้ แล้วเราก็โค้งคอใหม่ อันนี้แล้วแต่ว่าเราทำคอแบบไหนนะคะเราสามารถขยายได้ขึ้นอยู่กับคอของเราว่าคอเราเล็กใหญ่หรือต้องการคอแบบไหน เราสามารถขยายออกมาแบบนี้คอก็กว้างขึ้นมาแล้ว เหมือนกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบไหนก็ตามลักษณะการขยับคอคล้ายๆกันแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการคอที่มันกว้างมากไม่ใช่แบบคอจีนหรือคออะไรเราต้องการคอกลมกว้างๆ เราสามารถขยับออกมาจากเส้นหลักได้เลย นะ ตำแหน่งนี้ไม่ต้องมองนะทุกคนพี่อารีให้มองข้ามไปเลยเพราะว่ามันเหมือนเหมือนกัน ถ้าเราต้องการคอกว้างมากๆล่ะพี่อารีทำไง อยากได้กว้างเท่าไหร่เราก็วัดออกไปเลยอ่าสมมติว่าอยากเพิ่มความกว้างไปอีกสักสองนิ้วพี่อารีก็วัดมาประมาณนี้แล้วเราก็โค้งใหม่ แล้วความลึกล่ะแล้วแต่เราต้องการ นะคะ ความลึกแล้วแต่เราต้องการ อ่าสมมติว่าพี่อารี ต้องการกว้างๆประมาณนี้ อ่าเราก็ โค้งมาได้เลย โค้งให้มันสวยๆนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็โค้งลึกเราก็จะได้คอลึกๆกว้างๆมันก็จะไปเหมือนแบบ คอกว้างแล้วแต่ถ้าเราอยากทำคอปาดเราก็ไม่ต้องลึกแบบนี้ คอปาดกว้างไปได้นะคะกว้างมาได้แต่ไม่ต้องลึกอ่าเราอาจจะประมาณนี้ อ่าประมาณนี้ก็ได้ความลึกประมาณนี้ ส่วนความกว้างก็อาจจะประมาณนี้ก็แล้วแต่เราจะโค้งอันนั้นขึ้นอยู่กับเราทำคอเสื้อ แต่ว่า กรอบคอนี้คือแคบสุดแล้ว แคบมากๆนะคะอย่างตอนนั้นพี่อารีทำเสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตเนาะพี่อารีใช้เส้นนี้เลย พอใช้เส้นนี้แต่ว่าตัดผ้านะคะตัดผ้าก็เท่ากับเส้นนี้ พอเราเย็บออกมานะคะพี่อารีก็คือคอแน่น จรดกระดุมช่วงบนสุดเลยแน่นมากแน่นคอคอแน่นมากนะคะเพราะฉะนั้น ขยับออกมาจะดีกว่านะคะขยับออกมาจะดีกว่า มันก็จะได้แบบไม่แน่นเกินไปนะอันนี้คือในส่วนของคอเสื้อนะคะคอสรุปอีกรอบหนึ่งเส้นนี้จะเป็นคอเสื้อที่เป็นมาตรฐาน เป็นกรอบเราเรียกว่ากรอบคอ มาตรฐานนี้หมายความว่าเราสามารถขยับขยายออกไปได้ตามที่เราต้องการไม่ต้องกลัวเสียทรงนะคะไม่ต้องกลัวเสียทรงบางคนเขาก็จะทำแบบ อ่าเอา พี่รีใช้ตัวนี้มาเขียนจบเลยนะคะบางที เขาอาจจะไม่ได้แบบทำคอโค้งเขาทำคอคอสี่เหลี่ยมหรือคอห้าเหลี่ยมนะคะเขาก็จะแบบวัดลึกลงมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราอ่าเป็นคอ คอเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ คอเหลี่ยมแบบนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้แต่ว่าชิ้นหน้าของเราช่วงนี้นะคะชิ้นหน้าของเราช่วงข้าง ช่วงข้าง ชิ้นหน้าขยายออกไปเท่าไหร่ คอหลังเราต้องขยายตามนะคะ ไม่งั้นมันประกอบกันมันจะไม่เท่ากัน ชิ้นหน้าวัดออกไปเท่าไหร่ ชิ้นหลังก็วัดออกไปเท่ากันส่วนความลึกนั้นไม่ต้องลึกมาก นะคะไม่ต้องลึกมากอาจจะลึกลงมาได้อีกแต่ไม่ต้องลึกมากนะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแบบของเราอีกที อ่ะเรื่องคอผ่านนะคะต่อมาไปที่เส้นอกมาตรฐานนะคะเส้นอกมาตรฐาน ซึ่งมันหมายความว่าเราสามารถปรับขยับขึ้นลงได้ตามขนาดไซส์ของเรานะคะเส้นอกนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้เราโค้งวงแขนอ่าดูตัวนี้จะชัดกว่า เส้นอกตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อโค้งจากเส้นไหลลดนะคะ ลงมาหา อ่าก็คือตำแหน่งนี้ อันนี้คือเส้นไหลลดเราโค้งมา เส้นนี้กำหนดขึ้นมาเพื่อโค้งตรงนี้แต่เมื่อเราโค้งแล้ว ชิ้นหน้าและหลังอ่าชิ้นหน้าและหลังเมื่อเราโค้งแล้วพอเราวัดดูนะคะพอเราวัดดูสรุปว่าไหล่มันใหญ่ไปโอ้วงแขนมันใหญ่ใหญ่เกินความต้องการของเราเราต้องการลด หมายความว่าเราสามารถขยับเส้นนี้ขึ้นได้ ต้องการลดวงแขนเส้นนี้ขยับขึ้นได้นะคะขยับขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราแต่ว่าขยับขึ้นทีละประมาณหนึ่งเซนหรือครึ่งนิ้วก็พอไม่ต้องขยับเยอะนะคะอ่าสมมติพี่อารีขยับขึ้นครึ่งนิ้ว อ่าตำแหน่งนี้ดีกว่า สมมุติว่าเรา สมมุติว่าวงแขนกว้างมาก วงแขนกว้างไปพี่อารีจะขยับเส้นนี้ขึ้นมา เราไม่ต้องไปขยับหมดก็ได้ปรับแค่ช่วงนี้ขึ้นมาครึ่งนิ้วพี่อารีก็จะขีด อ่าขีดเส้นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็โค้งวงแขนใหม่โดยเส้นอ่าเส้นที่เรา ถึงจุดนี้เราก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งนี้ แล้วเราก็โค้งใหม่ อ่าเราก็โค้งใหม่โดยใช้องศาเดิมนะคะพี่อารีก็จะโค้งใหม่ปรืดแบบนี้ หน้าหลัง เท่ากันนะคะขึ้นมา อันนี้มันกว้างไปขยับขึ้นมันทำให้วงแขนแคบลงเราก็ใช้เส้นบนเส้นนี้เราก็ไม่ใช้แสดงว่าเส้นอกโอ้เส้นเออเส้นอกตัวนี้แสดงว่าเราไม่ใช้แล้วเพราะเราขยับขึ้น จะลบหรือไม่ลบหรือทำการแบบขีดออกแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็เข้าใจเองเนาะต่อมาสมมุติว่าเราทำเส้นนี้แล้วมันเอ่อวงแขนมันแคบล่ะ เล็กมากเลยหนูอึดอัด เราก็ปรับเส้นนี้ลง นะเราก็ปรับเส้นอกที่เป็นเส้นมาตรฐานลงได้นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เส้นตายตัวเลย เราสามารถขยับขึ้นขยับลงได้อ่าอันนี้สมมติว่ามันใหญ่มากพี่อารีเออมันเล็กมากพี่อารีก็ขยับลงสักประมาณครึ่งนิ้ว อ่าครึ่งนิ้ว แล้วเราก็โค้งใหม่ นะคะ อ่าสมมติว่ามันใหญ่เราตอนแรกเราเส้นนี้เนาะเราขยับลงครึ่งนิ้วเราก็เอาองศาเดิมลงมา แล้วเราก็โค้งใหม่เราก็จะได้วงแขนที่ใหญ่ขึ้นนะคะอย่าลืมชิ้นหน้าทำเราก็ต้องทำชิ้นหลังด้วยนะชิ้นหน้าชิ้นหลังเราก็ต้องทำให้มันลงเหมือนเหมือนกัน อันนี้คือการขยับนะคะซึ่งหลายคนบอกว่าพี่อันนี้ วัดลงเท่าไหร่หรือวัดขึ้นเท่าไหร่ วัดลงเท่าไหร่ก็ได้นะคะบางทีพี่อารีก็บอกว่าวัดลงเจ็ดนิ้วแปดนิ้วก็ว่ากันไปแล้วแต่นะคะซึ่งพี่อารีกำหนดให้เพื่อสะดวกแค่นั้นเองแต่โดยหลักๆนะคะเราจะใช้วิธีการแบ่งครึ่งระหว่างเส้นบางทีพี่อารีก็แบ่งครึ่งจากเส้นคอหน้านะคะแบ่งครึ่งระหว่างคอหน้ากับเอวแบ่งครึ่งเป็นเส้นอกอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ขยับขยายขึ้นลงได้ตามความต้องการของวงแขน อันนี้คือแบบคร่าวๆที่พี่น้องมักจะติดและสงสัยมากๆเลยนะคะก็คือจะประมาณนี้เลย เนาะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพี่อารีด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ